เป็นกลุ่มฟรีห้องก่อนก็ได้1กล่อง300 1กล่อง390 บาทจะส่งฟรีลองทานดูก่อนหลังอาหารทานหลังอาหารนะ หลังอาหารไม่ใช่ว่ากินข้าวปุ๊บให้ระบบย่อยทำงานน้ำย่อยทำงานก่อน15นาทีกินข้าวเสร็จ15นาทีก็กินเลยมื้อเที่ยง1เม็ด ถ้าจะกินข้าวเลยมันจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มา ลิงก์ที่เจนุกให้เป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่เสียตังค์ใครถ้าแอดไปแล้วเสียตังค์ไปแต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจนุกได้เลยลิงก์เพิ่มลิงก์ด้านล่างนะคะเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี แนวทางเฮงๆปังๆด้วยเถิดมาเราเริ่มแคปกันเลยจ้ะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วนะจ๊ะพร้อมแล้วนะจ๊ะ มา คนดูเท่าไหร่เท่ากันเนี่ยแหละไม่ซีเรียสเลย แป๊บนึงนะนี่ใบเขียวนะจ๊ะดูใบเขียวนะแม่นะ837กับ761 837กับ761ตามไปด้วยนะ3ตัว837 761จดไว้เลยจ้ะแม่เจ๊นุกรูดฟันรูด8นะเจ๊นุกชอบ7กับ8แหละก็เลยให้70 71 72 80 81 82อัด83นะจ๊ะแม่ แม่ดูนะ อัด83นะ นะคะ โอเคแม่ดูใบเขียวอันนี้ใบเขียวนะแม่นะ ใบเขียวเราก็ถ้าแม่ชอบแม่ตามแม่ชอบ83ชอบ83เจ๊นุกเน้นนะ83 70 80 71 81แค่นี้ เพราะ72กับ82ไม่เคยออกแล้วนะคะ โอเค โอเคนะดูนะคะเราก็เรียกความฝัน นะคะเรียกความฝันคือ26เจ๊นุกก็เอาใบงวดที่แล้วแต่ยาว40นะบอกก่อน26แล้วก็ระวัง16ถ้าใครจะตามเรียกความฝันนะคะแนะนำให้ กรุณานะคะไม่ใช่คำว่าแนะนำกรุณา29กับ19ด้วยนะคะเพราะน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่บอกเลยว่าน่ากลัว นะคะ29กับ19ถ้าใครจะตามแต่เลขความฝันอย่างเดียวก็ กระดกหัวด้วย29 19นะคะ261 291ถ้าใครจะเอามามิกรวมกันก็ได้ ถ้าใครจะตามแต่ใบนี้ใบเดียวเลขมันก็ไม่เยอะหรอก นะจ๊ะแล้วก็ สายด่วนวงใน สายด่วนวงในนะจ๊ะ capture สวัสดี 5,000 คนอู้คนดู 5,000 คนฉันก็ดีใจแล้วฮะ 5,000 คนก็ดีใจแล้ว ถ้า29ไม่เป็นไรตามเท่าที่ไหวนะคะเอาชอบแบบไหนตามแบบนั้นเห็นเลขชอบก็ตา capture สายด่วนเจนุกจ้าชอบไหมเลขถูกใจทุกคนหรือเปล่า เลขถูกใจไหมถูกใจเปล่า358330มันสวยเนาะไม่ใช่มาออก93 93ยังไม่เคยออกเลยนี่หว่า โอ้ยเลขเยอะเว้ย capture จ้ะแม่ capture จ้ะแม่จ้า capture นะจ๊ะ capture นะจ๊ะ capture นะจ๊ะ
เนาะ คัน บางคนบอกว่าถ้าอาจารย์ให้เลขตัวนี้ เนาะให้เลขชุดนี้แต่มันซื้อบ่ได้ อยากไปหาเลขไปหาซื้อตัวอื่น พี่ต้องบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอกพี่น้องเดือนนี้มันเป็นเดือน เฮาเฮ็ดบุญเป็นงานกฐินเนาะคนไปสร้างบุญสร้างกุศลหลายเลข8นี่คือเลขสำคัญที่ได้อาจารย์ว่านะ จังไดอาจารย์คิดว่า8มาแน่นอนอาจารย์ฟันต้องเลข8ต้องออก แต่จังได8ออกล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นะเพราะว่าอาจารย์ดู ว่า ขอบคุณค่ะนึกว่าจะไม่ให้ซะแล้วอ๋อให้เลขเหรอ <laughs> ให้พี่น้องอาจารย์ก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะเมื่อวานเนี่ยเพิ่งกลับมาถึงนะพี่น้องเด้อ ก็ยังฟันธง ยังยืนยันนะยังมั่นใจพี่น้องคอยมั่นใจเลยว่า8ออกฟังปากคอยเด้อ8ออก8มา เจ้ามัก8ใส่ตัวใดนำไปโหลด ยืนยัน และมั่นใจ แต่ว่าศูนย์ดัง ก็สร้างเพิ่น แต่อาจารย์คิดว่าเลขอาจารย์เป็นเลขสายบุญ เลขเฮ็ดบุญนำโหลด8เนี่ยเขาจึงอาจารย์ให้80ตัวนั้นล่ะ ถ้าออกมาโหลด8ก็ได้วิ่งแน่นอน มาเลย และมั่นใจพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อีหลีนำโหลด เพราะว่าอย่างที่มั่นใจว่า8มันจะมา เลขธูปก็มี8หางกฐินก็มี8และการเดือนนี้เป็นเดือนเฮ็ดบุญพร้อมนำโหลด มั่นใจพร้อม พี่น้องเด้อไปนำเลย <laughs> อ่ะให้เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะรัฐบาลไทยเด้อเพจจริงนะไม่มีการแปะลิงก์เพจจริงนะไม่มีลิงก์ทุกชนิดมีลิงก์ทุกชนิดคือเพจปลอม นะพี่น้องเนาะงวดนี้ ถ้า8มา บนล่างเลยพี่น้อง8มาบนล่างเลย นำมันลดบนล่าง นำเลยพี่น้องบนล่างรัฐบาลไทยเด้อธกส.เข้ารูด นะธกส.เราเข้ารูด เขาตัวพ่อ7อาจารย์ให้8ก็7มันมา7เด้อพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนเนาะเด้อ อาจารย์แจกข้างไปแล้ว หวังว่าทุกคนโชคดี เบิดมีเบิดสินนะพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนเนาะรัฐบาลไทย ถ้าซื้อ2โตมันง่าย เด้อ2โตมันอัน เมื่อยมันเมื่อยมันสื่ออะไรมันยากวิ่งเอา8เลยปล่อยฟันธงเลยคือที่8ออกเลยพี่น้องเด้อ